Digital Storytelling เรื่อง ปริศนาเคมีหรรษา ก่อนที่เราจะเริ่ม เรามารู้นิยามของคำทับศัพท์ และศัพท์บัญญัติกันก่อนนะครับ คำทับศัพท์คือคำที่มาจากภาษาอื่น ซึ่งถ่ายเสียงและถอดอักษรมาเขียนด้วยอักษรไทย เพื่อให้สามารถออกเสียงคำเหล่านั้นได้ใกล้เคียงกับภาษาเดิมมากที่สุด โดยคำเหล่านี้ใช้กันอย่างแพร่หลายในภาษาไทย ส่วนศัพท์บัญญัติ คือคำที่สร้างขึ้นใหม่ในภาษาไทย เพื่อใช้แทนคำจากภาษาต่างประเทศ โดยเฉพาะศัพท์ทางวิชาการและเทคโนโลยี ซึ่งส่วนใหญ่แล้วจะมีความหมายตรงหรือใกล้เคียงกับศัพท์เดิม Digital Storytelling เรื่องนี้ ส่งเสริมการเรียนรู้คำทับศัพท์ และคำศัพท์บัญญัติในวิชาภาษาไทย แต่งขึ้นตามหลัก CCPR Model เชิญรับชมและรับฟังได้เลยครับ
สวัสดีเด็กๆ มาเล่นเกมทายชื่อสารกันดีกว่า ครูมีสาร3ชนิดแปะเลเบลไว้คือสาร A สาร B และสาร C สารทั้ง3ในบีเกอร์นี้คือน้ำเกลือ น้ำปูนใส และสารละลายเอทานอล แต่มันดูเหมือนกันมากจนครูแยกไม่ออกเลย พวกเธอใส่เสื้อกาวให้เรียบร้อยแล้วช่วยใช้ความรู้แยกสารทั้ง3ออกมาหน่อย เดี๋ยวหมดคาบครูมาดูนะ
แล้วพวกเราจะรู้ได้ไงเนี่ย ฮ่า เฮ้ย สารเอเปลี่ยนเป็นสีขาวขุ่นแล้ว
สารนี้คือน้ำปูนใส เพราะเมื่อทำปฏิกิริยากับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ในลมหายใจ จะเกิดเป็นตะกอนของแคลเซียมคาร์บอเนตขึ้น จึงเปลี่ยนเป็นสีขาวขุ่นยังไงล่ะ
เด็กชายโมโม่ได้เสริมว่า
น้ำปูนใสที่มีตะกอนแคลเซียมคาร์บอเนตจะกลายเป็นคอลลอยด์ซึ่งถ้าเอาไปส่องแสงเลเซอร์จะทำให้เกิดปรากฏการณ์ทินดัล ลำแสงจะกระเจิงออกมาทำให้เรามองเห็นเลเซอร์ได้ชัดเจนเลยล่ะ
งั้นก็เหลือน้ำเกลือกับสารละลายเอทานอลสินะ
ลองเอาไปต้มดูกันเถอะ
10 นาทีต่อมา
สาร B ระเหยหมดเลยแฮะ แต่สาร C มีผลึกอยู่ที่ก้นบีกเกอร์ด้วย
ถ้าอย่างนั้นสาร C คือน้ำเกลือ เพราะน้ำเกลือเป็นสารละลายที่เกิดจากเกลือแกงหรือโซเดียมคลอไรด์กับน้ำ เมื่อเรานำไปต้มน้ำจะระเหยหายไปหมด เหลือไว้เพียงผลึกเกลือแกงที่อยู่ก้นบีกเกอร์ ถ้าอย่างนั้นสาร B ก็คือสารละลายเอทานอลสินะ
ครบหมดแล้ว เก่งมากเด็กๆที่แยกสารทั้งหมดได้ ต่อไปก็จำไว้นะ ว่าสารใสๆที่เราเห็นอาจไม่ใช่สารชนิดเดียว แต่เป็นสารหลายชนิด ที่มาผสมกันจะดูเป็นเนื้อเดียวก็ได้ เอ้า หมดคาบแล้ว ไปกินข้าวกันเถอะ
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าตัดสินของบางอย่างจากภายนอก การค้นพบเกิดจากความช่างสังเกต และความสำเร็จเกิดจากการเริ่มลงมือทำครับ
ต่อไปนี้จะเป็นคลังคำทับศัพท์ และคำศัพท์บัญญัติหมวดวิทยาศาสตร์ คำศัพท์บัญญัติ 1. สารละลาย บัญญัติจากคำว่า solution 2. ปฏิกิริยา บัญญัติจากคำว่า reaction 3. ตะกอน บัญญัติจากคำว่า sediment 4. ปรากฏการณ์ บัญญัติจากคำว่า phenomenon 5. ลำแสง บัญญัติจากคำว่า beam 6. ผลึก บัญญัติจากคำว่า crystal 7. ระเหย บัญญัติจากคำว่า evaporation
ต่อด้วยคำทับศัพท์ 1. กาว ทับศัพท์จากคำว่า glue 2. บีกเกอร์ ทับศัพท์จากคำว่า beaker 3. เลเบล ทับศัพท์จากคำว่า label 4. คาร์บอนไดออกไซด์ ทับศัพท์จากคำว่า carbon dioxide 5. แก๊ส ทับศัพท์จากคำว่า gas 6. คอลลอยด์ ทับศัพท์จากคำว่า colloid 7. แคลเซียมคาร์บอเนต ทับศัพท์จากคำว่า calcium carbonate 8. เลเซอร์ ทับศัพท์จากคำว่า laser 9. ทินดอน ทับศัพท์จากคำว่า tindal 10. แอลกอฮอล์ ทับศัพท์จากคำว่า alcohol และ 11. โซเดียมคลอไรด์ ทับศัพท์จากคำว่า sodium chloride
และนี่คือรายชื่อผู้จัดทำ ทางผู้จัดทำขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมและรับฟังนะครับ ขอบคุณครับ